ว้าย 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 ว้าว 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 พูดนะ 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 เป็นไหนเก่งคือหยังนี่ สนใจค่ะ คุณประหยัด กิโลเท่าไหร่คะ กิโลละ 10 บาทค่ะ 5 กิโลขึ้นนะคะ 5 กิโลถึง 10 กิโลขึ้นนะคะ มากกว่านั้นก็ได้ค่ะ 20 40 50 กิโลได้หมดค่ะ ไกลเหลือเกิน ไกลที่ไหนเอ่ย ไกลเหลือเกิน ไกลที่ไหนเอ่ย คุณ โอ้ย เขาจะมันอยากเก่งภาษาอังกฤษเถอะเนาะ ข่อยสิอ่านได้ อุ้ย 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 ไปเอาเอ็มร้อยมาจากไหนอะลูก ยายนางเอาเอ็มร้อยไว้หน่อย ตบโอทิ้งไปเลย โอเค โอเคค่ะ หุ่นเด่นอยู่หน้าบ้าน อันใส่ให้แล้วก็ถอดรองเท้านะ นอกจากใส่รองเท้าอันนั้นมันจังบ่ถอดให้
ฮัดส้นแล้วไง
เออ รองเท้าฮัด รองเท้าอันตา เดี๋ยว เดี๋ยว บีม บีม มาเอารองเท้าอยู่ในรถนี่แล้ว อันรองเท้าได้ น้องแล่นจังซี่ ตีนมันสิบาด กี้ แฟนคลับแม่แอน อ๋อค่ะ ไม่ใช่อย่างนี้แม่นาง
ก็ไปนึ่งข้าวกัน
เอาอยู่ในถุง อยู่ในถุง เปิดประตูรถออกไปมันจะอยู่ในถุง รองเท้าอย่างนี้เขาไม่ใส่ เอาหัวตะมาอย่าหนึ่งไว้แท้ แม่นางหนึ่งไว้แท้หัวตะมา อุ้ย มาเร็วโพด เออ มันหน่อยโพด
เอาเกียร์ เอาเกียร์ซะ เกียร์ซะ เกียร์
แทน แมน แมน หมู่เจ้าไปเฮ็ดไก่เห็นเปียง ไงบอก เอาแม่ เจ้าสับเด้อคัน เออ เอาใส่รองเท้านั่น เอาใส่ เอาใส่รองเท้า
จัดการเลยห้อง
หนูอย่าไปทำมันที่ หนูอย่าไปทำมัน
มีบล็อก
ถ้าหนูไปทำมันก็จะเป็นอย่างนั้น เอามาสองคู่สิคะ เออนะ เอาใส่ให้น้องเลย อยากได้ 10 กิโลได้ค่ะ เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยภาษาอังกฤษ จ้า นั่น เห็นไหมนาง บอกแล้ว เห็นไหม เนี่ย ตลอดเลย ไปล้างเลย ล้างขา ล้างขาพลาสเตอร์ติดเร็วๆ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ หนูคนเก่ง หนูเก่งอยู่แล้ว
เห็นไหม เห็นไหม น้องเพชรเป็นอย่างนั้นตลอดเลย ขายอะไรคะ ขายมะขามค่ะ นี่ค่ะมะขาม